อ่ะ
ผมชื่อนายเพียวแซ่ตั้ง ไปรักษาถึง กันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ไปทั้ง บ้านไผ่พยัคฆ์ ทางไป บ้านบัวเชษ ไปรักษาทุกที่แล้ว ไปรักษาที่กระสังกับหมอแชร์ก็ไม่หาย สุดท้ายไปหาหมอกระดูกเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 8,000 บาท หมอสันนิษฐานว่า ปลายประสาทของผมมันอักเสบ กินยามาประมาณ 6-7 เดือนแล้ว เม็ดหนึ่ง 40-50 บาทกินทุกวันก็ไม่หาย พอดีผู้พันทหาร แกพาเมียแกมารักษาที่นี่ แกหาย แกก็เลยแนะนำให้ผมมา แกถามว่าอยากลองไหม ผมก็บอกว่าผมไม่รู้จะไปเสี่ยงตรงไหนแล้ว เพราะว่าไปรักษาไม่หาย ผมมาที่นี่ได้เป็นครั้งที่3แล้ว แล้วตอนก่อนจะมานี่ผมเดินนี่เดินลงขาไม่ได้สนิท เจ็บขานอนไม่อยากจะตื่น เดี๋ยวนี้ผมเดินปกติแล้ว
อืม
ผมอยู่บ้านเลขที่ 17-19 ถนนมิตรอารี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ อยู่หลังสถานีรถไฟสุรินทร์
อืม
ตอนนี้อาการผมดีขึ้น
เอา
80% แล้ว
แล้วเดินดูเมื่อก่อนเดินยังไงบ้าง
แต่ก่อนต้องลุกขึ้นเดินไหมครับ
ลุกขึ้นเดินดูสิ
ก่อนตอนที่ผมยังไม่ได้รักษา ผมจะเดินแบบนี้ จะเดินแบบนี้
อืม
จะเดินแบบนี้
อืม
เดินแบบนี้ ขาลงได้ไม่เต็มขา
อืม
เวลาจะนอนก็จะปวดเส้นขานี้ทั้งหมดเลย
อืม
จะปวดเส้นขาปวด ถ้าเดินนานก็จะเจ็บจากนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้ ถึงหลัง
อืม
ครับ จะเจ็บจากนี้ขึ้นมาถึงเส้นหลัง
เส้นหลังสะโพก
แต่หลังจากผมได้รักษาไป3 ครั้งแล้ว ผมจะเดินให้ดู
เดิน <laughs>
ผมจะเดินให้ดู
เป็นไงโล่ง
แล้ว ครับ
อืม
อาการจะปกติไม่มีอาการเจ็บเลยสักนิดเดียว
อืม เดินอย่างนี้ได้ตั้งแต่ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่ 2ครับ
ครั้งที่สองเนาะ
ที่มารักษา ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้ววันพุธผมก็จะมารักษาอีก เพราะว่ามันเดินดี แล้วผมก็จะมาอีกวันพุธ
ติดใจ
ติดใจครับ เพราะว่ามันหาย
<laughs>
แล้ว ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่สูง ค่ายกครูแค่300 บาท
เออ <laughs> สบายเลย
ครับดูผมเดิน
เดินไกลๆดูไป
วิ่งได้ไหมหลวงพ่อ
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้เมื่อก่อนอย่าคิดแต่ว่าจะเดินก็ยากนะอันนี้วิ่งได้เลย <laughs> โอ้เยี่ยมเลย อันนี้วิ่งดูแล้ว
ครับไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มี
ไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการอะไรเลย
สบาย
แต่ก่อนผมตื่นนอนมาผมไม่อยากลงจากเตียงเลย เพราะว่ามันเจ็บมาก แต่ตอนนี้ผมจะลองวิ่งให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยได้ประสบได้ดู
<laughs> นี่จากเดินไม่ได้เดินย่องย่องนะ
ครับจากเดินย่องๆลงขาเต็มที่
ตอน
เดี๋ยวนี้ผมนี่อย่างนี้ไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการอะไรเลย
เยี่ยมมากเลย
ใครจะไม่ดีใจหาย
หายนี่ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจกี่เปอร์เซ็นต์เลย
100% เลยครับ
เดี๋ยวนี้ชวนใครต่อใครมาเพียบเลยนะ
มาไม่ต่ำกว่า 40-50 คนครับตอนนี้ชวนเรามาแล้วประมาณ 20% มา20 กว่าคนแล้วตอนนี้ที่ผมพามา ครับ
มาหายเองเลยเห็นใจเพื่อนฝูงเลยพามา
ครับ เขาเห็นผมหายเขาถึงได้ตามผมมา ถ้าผมบอกรอโดยที่อาการผมไม่หายเขาคงไม่มา แต่ก่อนผมจะเดินอย่างนี้ ใส่รองเท้ายังเจ็บเลยหลวงพ่อ
อ๋อ
ใส่รองเท้ารัดขาที่นึงเจ็บตรงนี้ เดี๋ยวนี้ผมวิ่งได้ลองดู
<laughs>
ลองคิดดูแค่นี้ก็พอแต่ก่อนผมเดินเนี่ยผมก็เดินอย่างนี้ เมียผมซื้อรองเท้าคู่ละ 3,500 ผมใส่ก็ถามเด็กไปดู เดี๋ยวนี้ผมวิ่งได้ ผมวิ่งได้ลองคิดดู ไม่เจ็บไม่ปวด เนี่ยแต่ก่อนหมอสันนิษฐานว่าผมปลายประสาทอักเสบกินยาเม็ดหนึ่งเกือบ50 บาททุกวันลีลิน่า ยาแก้ปลายประสาทอักเสบเดี๋ยวนี้ผมทิ้งยาไปหมดเลย เพราะว่ากินไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนผมนอนนี่แม้จะว่าจะนอนในเวลานั่งมันจะเหมือนมีไฟฟ้าช็อตตามขาเลยเดี๋ยวนั่งในอยู่ซุ่มจืดมันช็อตเนี่ยมันเจ็บ เดี๋ยวนี้มัน
มากี่ครั้งแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ภายในอาทิตย์กว่านะ เพราะมันดีผมจะรีบมารักษาเพราะ วันศุกร์ผมก็จะต้องไปจันทบุรี วันพุธผมก็จะมาอีกครั้งหนึ่ง แค่ครั้งที่2ผมก็ปกติแล้ว วันนี้ผมมาซ้ำเป็นครั้งที่3
แล้วก็ เราตอนนี้หลวงพ่อแกขาดกระเบื้องที่จะปูโบสถ์ปูอะไรถ้า เราพอมีกำลังทรัพย์ที่จะช่วยได้คนละ200 บาทก็บริจาคติดสักคนละกล่องก็ได้ ตู้บริจาคท่านไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนถ้าตั้งตรงนั้นเขาก็มองไม่เห็น แต่พวกผมได้ทำบุญไปเรียบร้อยหมดทุกคนแล้วที่มา แค่คนละ2 บาทแล้ววิ่งนี่เราคิดดูแต่ก่อนผมเดินเดินนี้ ผมไม่อยากจะตื่นจากที่นอน แต่เดี๋ยวนี้ผมวิ่งได้สบายมากเลย ไม่มีเจ็บไม่มีอะไร ลองคิดดู ดูแค่นี้ก็พอ
อ่ะโอเค โมทนาสาธุนะ
ครับ
สาธุ
ขอหลวงพ่อจงรักษาสิ่งที่ดีๆไว้ช่วยคนที่เจ็บป่วยได้ตลอดไปอีก
อืมจ้ะสาธุ
ผม กราบเท้าลาหลวงพ่อแล้ว
อืม อ่ะสาธุ สาธุ